สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกาแคนาดา阿拉สกาฮาวายเจ้า วันนี้แก้มหอมและทีมงานได้มางานเปิดโรงพยาบาลสารภีสองหรือว่าโรงพยาบาลครูบาน้อยนะเจ้าที่ข้างๆกับอโรคยาเนี่ยเจ้าก็ได้เคี่ยวยานะเจ้าเป็นยาสมุนไพรล้างพิษออกจากลำไส้ เป็นเอ่อเป็น night time นะเจ้า colon cleansing แล้วก็ได้เอามาแจก แล้วคนที่เปิ้นเอายาไปอะเจ้าเปิ้นก็ร่วมทำบุญเขาก็เอาเงินทำบุญนี้มาถวายให้ทาง ทางโรงพยาบาลแล้วก็ครูบาน้อยเพิ่นนะเจ้าว่าเอาเป็นเงินที่จะเอาไว้ซื้ออุปกรณ์การแพทย์อย่างแล้วแต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยทุกบาททุกสตางค์เลยนะเจ้า อันนี้ก็มาบอกบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องว่าขอให้ร่วมกันรับบุญรับกุศลในครั้งนี้ตัวนะเจ้าขอบใจหลาย ๆ เจ้า ท่านผู้ชมเจ้าตอนนี้พอดีว่าพระมันไปฉันกันหมดแล้วเอารีบก็ผมก็เลยเอาเงินเนี่ยทั้งหมดนะเจ้าใส่ตู้บริจาคทั้งหมดนะเจ้าเป็นตู้ของของครูบาน้อยเนาะที่สร้างโรงพยาบาลสารภีสองก็ขอให้บุญกุศลนี้ไปถึงพ่อแม่พี่น้องทุกท่านร่วมรับบุญรับกุศลกันด้วยนะเจ้า